ก็มาเจอ Jessiemum ค่ะ ตอนนี้ก็ปั๊มสูงสุดได้อยู่ที่ สิบสอง ออนค่ะ ก็ล้น <laughs> จนได้พอตู้แช่
ทุกวันนี้มีสต็อกล้นตู้เจ็ดคิวอะค่ะ
ตอนที่เขากินนมเราครั้งแรกเรารู้สึก ดีใจมากๆที่เขาจะต้องแบบเป็นคนที่แข็งแรงแน่ๆเลยมีภูมิคุ้มกันจะไม่ป่วย ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แม่ไม่มีนมให้ทานนะคะแล้วจำเป็นต้องชงนมผงให้ทาน แล้วคราวนี้น้องอ่ะเกิดภาวะท้องอืดขั้นรุนแรงค่ะตอนที่เจอเหตุการณ์นั้นถ้าถ้าลูกเป็นอะไรไปต้องเสียใจมาก
ผ่าคลอดแล้วน้ำนมไม่มาเราอยากให้ลูกกินนมเราแล้วเขาเป็นเด็กผ่าคลอดเขาจะแบบ ภูมิคุ้มกันเขาไม่ค่อยมีในอนาคตก็ไม่อยากให้เขาป่วยเราทนเห็นลูกเราเข้าโรงพยาบาลไม่ได้
เมื่อก่อนน้ำนมไม่มีค่ะ ไม่พอให้ลูกกินนะคะ พอนมไม่ออกตามที่ลูกกินมันก็เครียดอะค่ะ
ก็ซื้อทุกอย่างเลยที่เขาว่าดีซื้อหมดเลยแต่ก็ไม่ไม่ได้ผลนะคะ
พี่สาวแนะนำยาแถวบ้าน พอกินแล้วมันก็ยังไม่มี ก็มาเจอ Jessiemum ค่ะ น้ำนมมันก็เริ่มเพิ่มขึ้นมา ตอนนี้ก็ปั๊มสูงสุดได้อยู่ที่ สิบสอง ออนค่ะ ก็ มีล้น <laughs> จนได้พอตู้แช่
เดือนหนึ่งทานแค่กล่องเดียวอะค่ะ ราคาไม่ถึงพันก็เลยทำให้อยากลองตัดสินใจซื้อ Jessiemum มาทานค่ะทุกวันนี้มีสต็อกล้นตู้เจ็ดคิวอะค่ะจนตอนนี้ล้นแล้วเอาให้น้องอาบค่ะ
มันก็เริ่มมามันเริ่มมาแล้วก็แบบขยันปั๊มเลยทีเนี้ย เออเราก็เป็นคนธรรมดาเวลาเขารีวิวเรารู้สึกว่าเออมันจริงมันเขาต้องได้ใช้จริงเขาจะแบบมารีวิวได้ยังไงมันทำให้เรารู้สึกว่าเอออยากจะลองเพราะว่าเขายังได้ผลเลยเราก็ต้องได้ผลอีกอย่างไม่ใช่ดาราด้วยเป็นคุณแม่จริงๆแล้วแบบเออมันทำให้เรากล้าที่จะลองใช้ด้วยอะค่ะ ตอนที่เขากินนมเราครั้งแรกเรารู้สึก ดีใจมากๆที่เขาจะต้องแบบเป็นคนที่แข็งแรงแน่ๆเลยมีภูมิคุ้มกันจะไม่ป่วย ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่ามันเหนื่อยมากแต่เราก็มีความสุขนะเวลาเห็นเขายิ้มมันก็รู้สึกว่าเออมันหายเหนื่อย
ก็อยากให้เขาเติบโตนะคะ เป็นคนดีเป็นเด็กน่ารัก
ก็ครั้งแรกที่เห็นหน้าลูกก็เหมือนพูดกับลูกว่าจะดูแลลูกให้ดีที่สุดเท่าที่จะดูแลได้ค่ะ
อยากบอก ก็บอกทุกวันอยู่แล้วว่าเออรักเขามากแล้วก็ขอบคุณมากที่ ที่เกิดมา มาเป็นครอบครัวของเรา